ส่วนถ้าเป็นคนวัยทำงานครับแน่นอนว่า บางครั้งบางคนนะครับก็อาจจะมีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำอยู่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นงานที่ใช่สำหรับเราจริงๆหรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นการอยากรู้นะครับว่าตัวเราเองเรามีศักยภาพอะไรที่มันซ่อนอยู่มันอาจจะยังไม่ได้ใช้ประโยชน์เท่าที่ควรหรือว่าเรามีแนวโน้มว่าเราสามารถจะทำงานอะไรอย่างอื่นนอกเหนือไปจากสิ่งที่เรารับผิดชอบในปัจจุบันได้หรือไม่สถานการณ์ปัจจุบันตรงนี้นะครับการที่เรามีอาชีพที่เป็นทางเลือกนะครับในการหารายได้เพิ่มเติมนอกเหนือไปจากอาชีพหลักๆเนี่ย นะครับเป็นสิ่งสำคัญมากๆเราคงจะได้เห็นแล้วใน วิกฤตเศรษฐกิจอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับมันมีความไม่แน่นอนค่อนข้างจะสูงนะครับงานบางอย่างที่เรามองว่ามันเคยมั่นคงในอดีตมันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งอย่างนั้นต่อไปแล้วนะสิ่งหนึ่งที่ทำได้ของคนทำงานนั่นก็คือการมองหาโอกาสนะครับการหาทางเลือกแผนสำรองเพิ่มเติมว่าเราจะสามารถหารายได้มีช่องทางในการหาอาชีพเสริมซึ่งอาจจะกลายเป็นอาชีพหลักของเรานะครับเป็นทางรอดของเราในวิกฤตต่างๆได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับการที่เรารู้ผลการสแกนนิ้วมือเรารู้ว่าเรามีความถนัดตรงไหนเนี่ยก็จะช่วยให้เราเลือกอาชีพนะครับหรืองานอดิเรก อาชีพเสริมต่างๆเหล่านั้นที่เรามีแนวโน้มว่าเราจะสามารถทำได้ดีนะครับและใครจะไปรู้ใช่ไหมครับเรื่องของอาชีพเสริมตรงนั้นอาจจะกลายเป็นอาชีพหลักของเราอย่างที่มีตัวอย่างของหลายๆคนนะครับที่มีการเปลี่ยนสายอาชีพแล้วก็ทำให้เขาเหล่านั้นมีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นก็เป็นได้นะครับ